สวัสดีครับอยู่กับผมช่องนกแท็กเตอร์ครับผมอันนี้ก็จะมารีวิวตู้แอร์ จากคลิปก่อนนะครับที่เราถ่ายไว้นะครับ เป็นตู้แอร์ของ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับผม นี่ครับทรงก็จะประมาณนี้ครับผม ทำเองก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับผม นี่ครับ นี่ครับทางด้านคอมแอร์ของเราก็จะใช้เป็นห้าศูนย์แปดนะครับของเซนเดนครับผม เป็นเก่านอกครับผม นี่ครับสายแอร์ของเรา เราตอนนี้เราจะเพิ่มร่องจากหน้าเครื่องครับผม ลองมาเลยครับ นั่นนะครับผม เพิ่มร่องจากหน้าเครื่อง ขาคอมก็อยู่ในลักษณะนี้ครับผม แล้วก็จะเดินสายแอร์มาด้านหลังเข้าแผงนะครับแผงร้อนกับไดเออร์ครับผม จะอยู่ทางด้านหลังครับผม ครับประมาณนี้ครับผม อ่าตัวนี้ยังหุ้มไม่เสร็จนะครับผม คือต้อง เหลือตรงกลางแล้วก็ขาคัดครับผมนี่ก็กำลังเริ่มหุ้มครับ หนังสีดำด้ายแดงครับผม นี่ครับตู้แขนของเราก็อยู่ในลักษณะนี้ครับผมเดี๋ยวไซส์เราเก็บอีกทีครับ งานยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับฟิล์มก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะ เราติดแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอา แปดสิบ ผมกลัวเวลาไถ กลางคืนนะครับมันจะมองไม่เห็นนะครับผม นี่นะครับ รีวิวครับผมรีวิว ตู้แอร์ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับเพื่อเป็นแนวทางครับผม นี่ครับห้องมูลี มาดูทางด้านนี้ครับผม ด้านนี้เราก็จะใส่โช้คประตูนะครับด้านนู้นคือยังไม่ได้ใส่ครับผมเดี๋ยวรอใส่ครับผม นี่ครับ ส่วนฝ้าของเราก็จะเป็น ผ้าสีขาวนะครับผม เดี๋ยวรอเครื่องเสียงนะครับ เพดานนะครับติดเพดาน นี่ครับ ด้านนี้ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับผม เป็นแบบ ตู้นะครับตู้แขน สายฟงสายไฟอะไรก็ยังไม่ได้เก็บเลยครับหนังข้างในยังไม่ได้ห่อเลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาสีน้ำเงินเหมือนเดิมหรือว่าเป็นสีดำนะครับ นี่ฮะก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับผมตู้ที่เราติดตั้งครับ ต้องค้ำนะครับต้องค้ำของผมต้องยันแบบนี้นะครับไม่นาน ตู้แตกครับผม สั่นเลยครับอันนี้คือสั่นทั้งรถแล้วครับไม่มีขยับนะครับ นี่ครับ ยิงน็อตเลยนะฮะ ยิงน็อต ตามกรอบที่เราทำไว้นะครับเดี๋ยวซีลซิลิโคนอีกรอบครับผมนี่ก็เป็นสีที่เราปูนะ งานก็ ไม่สวยเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอดูได้ครับผมพอดูได้ นี่นะครับนี่ เราจะให้ดูทรงแบบไกลๆครับผม ว่าทรงมันได้ไหมครับนี่ครับทรงก็จะประมาณนี้ครับผม ด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะเปิดประตูให้ดูนะครับ นี่ครับเปิดประตูก็ทรงก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ